ค่ะ มาดูรายการค้าของวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ นำฝากเช็คเลขที่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ นะคะ ธนาคารกรุงไทยสาขาลาดพร้าว ที่ได้รับที่ได้รับจากบริษัทฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะจำกัดนะคะ ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนะคะ เลขที่ ศูนย์แปดหนึ่ง สอง เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ เก้า นะคะ ไปดูที่โปรแกรมกันเลยค่ะ ไปที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารนะคะ ไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ คลิกที่ใบนำฝากนะคะ โปรแกรม โปรแกรมจะเข้ามาและแสดงสมุดธนาคารเล่มที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้นะคะ แต่รายการที่เราจะนำฝากเข้าไม่ใช่บัญชีกระแสรายวันนะคะ ให้ลบศูนย์ออกหนึ่งตัวแล้ว Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงรายการสมุดเงินฝากมาให้เรานะคะ ในที่นี้เราจะเลือก บัญชี บัญชีออมทรัพย์นะคะ เลือกเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะดึงรหัสมาให้เรียบร้อยนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ จะยังไม่มีรายการ เราจะเพิ่มรายการนะคะ ให้กดปุ่มเพิ่ม เอฟ สาม นะคะ จากนั้นก็มาเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ สิบสอง ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด นะคะ เลขที่นะคะ เราจะให้โปรแกรม running ให้อัตโนมัตินะคะ ลงมาดูที่รายการเช็คด้านล่างนะคะ เราจะใส่จุดและ Enter นะคะ เลขที่ในเลขที่เช็ค ตอนนี้รายการเช็คจะมีอยู่หนึ่งฉบับเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็กดเลือกเลยค่ะ คือเลขที่เช็คคือ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ตรงกันนะคะ กด Enter เลยค่ะ จากนั้นก็ตรวจสอบรายละเอียดนะคะว่าบันทึกครบถ้วนหรือยัง บริษัทฟู้ดแลนด์นะคะ จำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท ครบถ้วนถูกต้องแล้วให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะแสดงการบันทึกบัญชีอัตโนมัติให้ตามภาพนะคะ โดยจะบันทึกบัญชีในคือเดบิต เงินฝากธนาคาร เงินฝากออมทรัพย์ สองหมื่นห้าพัน บาท และเครดิตเช็ครับรอนำฝาก สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นกด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้ให้ตอบ Yes ค่ะ มาดูที่รายการใบนำฝากจะมีอยู่หนึ่งรายการแล้วนะคะ ที่เราเพิ่งคีย์ไปเมื่อกี้ คือจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ มาที่ใบนำฝากนะคะ ให้แก้ไขให้กดปุ่ม Cancel เพื่อกลับไปยังเมนูหลักค่ะ ค่ะ รายงานวันที่ สิบสอง มกราคมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ